ร้อยเรียบร้อยเออตัวนี้ตัวนี้ครับผม ทึกทึก ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยเรียบทึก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  เรียบร้อยเรียบร้อย ครับผม มื้อนี้กับพามายามเบ็ดกบคือเก่าแล้วครับ ใส่ไว้ห้าสิบหลังคือเก่าครับผม ไปไปลุ้นน้ำกันครับผม หลังแรกอยู่ตรงนี้แล้วครับ ถือป่ะ บ่ถือครับผม ไปครับหลังต่อไปครับ หลังที่สองหลังที่สอง หลังที่สองอยู่ใกล้กันครับมื้อนี้ใส่ใกล้กันครับผม ใส่ในไฮนาครับผมไม่ได้ใส่ห้วยเอ้าหลังที่สองถือครับ หลังที่สองถือหลังที่สองถือ เอ้างูกำลังมากินครับ ห่างเอ้ย เฮ้ยงูพี่น้องงูกำลังมากินครับ โอ้ขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเด้อเออ เจอของดีพี่น้อง ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับ หลังต่อไป มาลุ้นน้ำกันครับผม นี่ละอยู่ใกล้ๆกันนี่ละ โอ้ถือพี่น้องถือถือหลังที่สามก็ถือครับ อืมได้การเลย กบกำลังมีครับผม ถือว่าตัวน้อยไปได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวปลดแล้วครับ ไปพี่น้องหลังที่สี่ดูครับเอ้ยยามมาสามหลัง ติดไปแล้วสองตัวครับผม หลังที่สี่อยู่ใส่หลังนะ หลังที่สี่หลังที่สี่ เอ้ยหลังที่สี่ถือพี่น้องถือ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  ถือถือถือ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ตัวพอดีพองามแล้วพี่น้อง โอ้เดี๋ยวปลดตะข้าวก็เด้อพี่น้องเด้อ ไปครับหลังต่อไป มาลุ้นน้ำกันมาลุ้นน้ำกันครับ หลังนี้บอถือครับผม หลังนี้ดิโอ้หลังนี้ถือครับ ตัววันนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวปลดกันเด้อครับผม ไปครับพี่น้อง นี่แหละ ลุ้นน้ำกันครับหลังต่อไปอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ใส่ไก่นะครับพี่น้องมือเนี่ย หลังนี้บอถือครับ หลังนี้ก็บอถือครับ ไป หลังต่อไปครับ หลังนี้ดิ หลังนี้หล่อนครับผม ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ บ่ถือครับผม หลังนี้ก็บ่ถือครับ หลังนี้ดิหลังนี้ถือครับผม ตัวหน่อยครับตัวรุ่นเดียวกันหมดเลยครับ ไปไปหลังต่อไปครับผมอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตปลดกัน ไปพี่น้อง โอ้ได้มาสี่ตัวไม่จะรุ่นเดียวกันเบิดเลยครับ หลังต่อไปเด้ หลังนี้บอลลอนครับ หลังนี้ก็บอลลอนครับผม ไปหลังต่อไปครับ เออพี่น้องต่อ เหยียบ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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเออตัวนี้ตัวนี้ครับผม เออ โอเคโอเคโอเคตัวนี้ถือว่า งามครับผม เออตัวที่ห้าตัวที่ห้าครับ เออไปไปพี่น้องเดี๋ยวมันหลุดอีกครับปลดจะเข้าก่อน ไปครับผมไปลุ้นกันต่อครับ นี่ละนี่ละนี่ใกล้ดีครับ แล้วมีบอถือครับผม แล้วนี่ก็บอถือครับ แล้วนี่ก็บอถือครับผม แล้วนี่ก็บอถือครับ ใส่ไก่กันหนึ่งพี่น้อง บ่ได้ใส่ไก่กันครับมื้อนี้ ใส่ในบวกในเวิ้งครับ ทางนี้บ่ถือครับผม แล้วข้างหน้าก็บ่ถือครับเดี๋ยวขออนุญาตเสียบเงี้ยกันด้วยพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับ หลังต่อไป ข้างหน้านี่ครับ เอ้ยถือถือพี่น้องถือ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  ตัวความงามครับตัวความงาม เอ้ย เดี๋ยวปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปกันต่อครับผม ถือว่าหลังเลย บ่ถือหลังนี้ก็บ่ถือครับ หลังนี้ก็บ่ถือ ไปไปต่อครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ เดี๋ยวหลังนี้เดี๋ยวหลังนี้เดี๋ยวถือว่า เอ้ยถือพี่น้องหลังนี้ถือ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 เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวปวดจะข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับพี่น้องไปกันต่อ เออเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับ อันนี้บอถือครับผม ไป อย่างนั้นอยู่มุมนี่แล้วครับ โอ้บอถือครับผม ไปกันต่อครับ ไปกันต่อไปกันต่อ หลังนี้ก็บ่ถือครับผม ไปครับไปไป ลุ้นกันยาวๆครับ หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ถือครับผม ใกล้ๆกันครับพี่น้อง เอาหลังนี้ถือครับผมถือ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  ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวปวดข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่างามครับตัวเนี้ย ตัวพองามครับ ไปพี่น้อง มุมนี่เป็นไงมุมเนี่ย มุมนี่ก็บ่ถือครับผมไป เสียงดังพี่น้อง ไปครับ เอ้ยถือถือพี่น้องถือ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  เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไปเดี๋ยวปลดจากข้าวก่อนครับ ไปไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อันนี้บ่ถือครับ อันนี้เด้ อันนี้ก็บ่ถือครับผม ไปลุ้นกันครับผมลุ้นกันลุ้นกันเอาเต้นลงคือว่ากินเบ็ดเต้นลงอย่าง ใช่ละ หลังนี้ก็บ่ถือครับ หลังนี้ก็บ่ถือครับผม ไปไป หลังนี้ก็บ่ถือครับบ่ร้อนพร้อม เป็นมุมนี่เด้ นี่ก็บ่ถือครับผมบ่ร้อนพร้อม บ่ถือครับผม โอ้ง่ายง่ายบ่ถือจังซี่ หลังนี้เด้ หลังนี้บ่ถือครับ ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับ ใกล้นี้ละ บ่ถือครับผม บ่ถือครับ ไป บ่ถือครับ อันนี้ก็บ่ถือ ไป หลังข้างหน้าหลังข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง บ่ถือครับ นี่ อันนี้ก็พอถือครับ ไปพี่น้องนี่แหละตอนนานแล้วล่ะอีกหลังหนึ่งสองหลัง ถือพอถือ บ่ถือครับผม เอ้าหนูนี่ถือแล้วนะ เออ เดี๋ยวจะปวดแต่เขาได้พี่น้องนะ ก็สรุปผลงานขึ้นนี่พี่น้อง ได้กบประมาณสิบเอ็ดสิบสองตัวนี่แหละพี่น้อง โอ้พอดีเยือนเบิดครับขี่เดียนเบิดก็เลยได้ยามรอบเดียว โอ้ไม่ได้ได้ยามจากสองรอบได้ไหม ได้ยามรอบเดียวเท่านั้นครับ แค่เดียวขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่รับชมวิดีโอนี่ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อทองสำราญสอนครับ ก็ได้เฮ็ดคลิปออกมาทีเรื่อยๆเลยพี่น้องใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาเนี่ย จังใดก็รอลุ้นมื้อเช้าเด้อพี่น้องเนาะ กับอีกคลิปหนึ่งพุ่นแหละครับ คลิปยามเบ็ดตอนเช้า มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมรับฟังครับผม มื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ